วิบากกรรมของประชาชนชาวไทยในยุคนี้ บทความจากอาจารย์เดชา นฤนาถ วิบากกรรมของประชาชนชาวไทยในยุคนี้ หลังจากน้ำท่วมหนัก บ้านเรือนและผลผลิตทางการเกษตรจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก เกษตรกรและประชาชนจะได้รับค่าเยียวยาจากรัฐบาลเป็นเงินแค่น้อยนิดเท่านั้น ไม่เพียงพอต่อความเสียหายที่ได้รับจากอุทกภัยในทุกครั้ง หลังจากที่น้ำลดลง เกษตรกรและชาวบ้านจะเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมากตามมา จะต้องกู้เงินมาซ่อมแซมบ้านเรือน และเกษตรกรต้องกู้เงินมาเตรียมเพาะปลูกผลผลิตใหม่เอาไว้ขาย เพื่อประทังชีวิตของคนในครอบครัว ปุ๋ยยาและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็เตรียมจะขึ้นราคา อาหารก็จะแพงขึ้นตามมา และที่หนักที่สุดก็คือ โรคและแมลงศัตรูพืชจะระบาดหนักทุกปี หลังน้ำท่วมหนัก กลุ่มทุนเจ้าสัวหน้าเดิมก็จะออกมาเสนอหน้าให้รัฐบาลกู้เงินมาเยอะๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และคาดว่าจะได้นโยบายจากรัฐเอื้อผลประโยชน์ให้กับตนเอง เหมือนที่เคยเป็นมาตลอด แค่ไม่กี่ปีก็รวยอู้ฟู่จากนโยบายของรัฐบาลที่สนองผลประโยชน์ให้กับตนเอง ทำให้ประหนึ่งว่าตนคือผู้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ แต่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ธุรกิจของตนเองกำลังจะขาดทุนมหาศาล ในการใช้เงินมหาศาลลงทุนทำธุรกิจในต่างประเทศ และไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง ที่ธุรกิจอยู่รอดได้ในทุกวันนี้ ก็ล้วนมาจากรัฐบาลเอื้อผลประโยชน์เอาเงินภาษีของประชาชน ไปคอยค้ำจุนธุรกิจของกลุ่มเจ้าสัวพวกนี้อยู่ก็เท่านั้น วัฏจักรของคนในประเทศชาติก็จะเวียนวนอยู่อย่างนี้ตลอดไป คนเก่งและคนมีความสามารถ รัฐไม่เคยคิดที่จะสนับสนุน มีแต่มองและเชื่อว่า กลุ่มทุนผูกขาดเจ้าสัวจีนพวกนี้ คือกลุ่มคนสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศ ทั้งๆที่มันไม่เคยช่วยเหลือ หรือมีความสำคัญอะไรเลยต่อประเทศชาติ แต่กลับเป็นกลุ่มที่ฉุดให้ประเทศตกต่ำ และไม่เคยพัฒนาศักยภาพของผู้คนในประเทศชาติเลยมาหลายปี จากการผูกขาดของคนกลุ่มเดียว ที่มีวิสัยทัศน์แค่มองเรื่องผลประโยชน์เป็นเรื่องสำคัญมากกว่า การสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นของภาคประชาชน แม้ว่าผมจะเป็นเพียงแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ในสังคมของราชอาณาจักรไทย ก็ได้เตรียมคิดค้นสารพิเศษจากธรรมชาติ ในการไล่แมลงศัตรูพืชออกมา เตรียมให้เกษตรกรได้ใช้ เพื่อช่วยลดต้นทุนและดีต่อสุขภาพของผู้คนในประเทศ แม้ว่าจะมีกำลังเพียงน้อยนิด แต่ก็อยากกระตุ้นให้เพื่อนร่วมชาติทุกคน ที่มีความสามารถ ให้ช่วยกันลุกขึ้นมา คิดค้นและพัฒนาสิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์ในทุกด้านต่อเพื่อนร่วมชาติของเรา ในยุคที่เราไม่สามารถพึ่งพานักการเมืองและรัฐบาลได้ อย่างน้อย ก็เป็นการบรรเทาความทุกข์ยากลำบากของคนในชาติได้ คิดใหม่ทำใหม่ ถึงเวลาที่คนไทยต้องออกมาช่วยเหลือกันเอง อย่าไปพึ่งพารัฐบาลจนมากเกินไป เพราะมันไม่มีประโยชน์ คนพวกนี้เห็นแก่เงินภาษีของประชาชน ก็นึกอุปโลกไปว่า เป็นเงินของตนเองทั้งนั้น เลยคิดได้แค่ว่า จะบริหารเงินอย่างไรให้เข้ากระเป๋าตนเองให้ได้มากที่สุด มากกว่าที่จะคิดว่า จะบริหารอย่างไรให้ประเทศชาติ และประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด เรื่องน้ำท่วมนี่ ประเทศชาติดันทะลึ่งไปฝากความหวังเอาไว้ กับอธิบดีกรมชลประทานอย่างเดียว ความรู้ความสามารถก็ไม่มี วิสัยทัศน์ก็บอบบาง ไม่มีความคิดใหม่ๆ เพราะข้าราชการตำแหน่งสำคัญมักจะได้มาจากเส้นสายของนักการเมือง ไม่ได้มาจากความรู้ความสามารถจริงๆ คนที่เก่งจริงๆและรับรู้ทุกปัญหา ก็คือรองปลัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน คือท่านจงคล้ายวรพงศธร ท่านเคยเจอกันกับผมตอนที่ยังเป็นหนุ่มน้อย ในการประชุมวางแผนเรื่องไฟป่าที่เชียงใหม่ จากการเชิญผมมาบรรยายพิเศษ ของท่านผอ.โครงการหลวงและผู้อำนวยการใหญ่ของจิตอาสา ท่านจงคล้ายนี่ท่านเป็นคนที่กระตือรือร้นมาก ไม่ปิดกั้นแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่ ที่ท่านผอ.โครงการหลวง อยากให้ฟังแนวคิดของผม แต่ติดปัญหาจากอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติในตอนนั้น ที่หัวโบราณมากๆ ไม่ค่อยรับฟังเหตุผลอะไร เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ หลงติดอยู่ในแต่อีโก้ของตัวเองอย่างสูง เลยหลงทำนายเอาไว้ว่า คนแบบนี้จะไม่ได้ดีอะไรหรอก ทั้งๆที่ตัวแทนเจ้ากรมทหารหลายคนเขาก็อยากรับฟัง ถึงขนาดที่ผอ.โครงการหลวงและหลายๆคน ต้องอดอาหารมื้อเที่ยงไป ที่อยากจะรับฟังแนวคิดของผมในตอนนั้น สรุปก็เลยไม่ได้คุยกันมาก เพราะติดอยู่กับอีโก้ของคนคนเดียว ไปนึกมโนเอาเองว่า ผมนี่มีแต่แนวคิดเจ้าสัวใหญ่ อยากได้ภูเขาหัวโล้นมาบริหารกิจการของตนเอง จริงๆแล้วในวันนั้น ผมอยากจะเสนอแนวคิดวิธีแก้ไขไฟป่าให้หมดไปจากประเทศ โดยใช้แนวคิดการทำให้เกิดการกักเก็บน้ำฝนกับน้ำป่า ตามร่องของภูเขาหัวโล้นในตอนบน ที่มีอยู่มากมาย โดยให้เจ้ากรมทหารเป็นคนขุดอ่างน้ำขนาดใหญ่ตามร่องของภูเขาหัวโล้น และทำแนวร่องน้ำไหล ให้ลงมาบรรจบกัน กับการขุดอ่างเก็บน้ำด้านล่างเป็นชั้นๆ ให้คนกลุ่มชาติพันธุ์ได้ใช้น้ำจำนวนมาก เพราะปลูกพืชผักปลอดสารพิษต่างๆ ไปพร้อมกับการปลูกป่าต้นน้ำสำคัญไว้ เป็นแนวกั้นน้ำหลากในฤดูฝน ปลูกผลไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่กั้นเป็นแนวด้านล่าง ภายในไม่เกินสี่ปี พื้นที่เขาหัวโล้นก็จะกลับมาเขียวขจี ไปพร้อมกับพื้นที่แบ่งโซนให้คนกลุ่มชาติพันธุ์ได้มีอาชีพที่มั่นคงในภาคการเกษตร และควรดูแลป่าต้นน้ำให้กับกรมอุทยานแห่งชาติไปด้วย และช่วยชะลอไม่ให้น้ำป่าไหลหลากลงไปท่วมพื้นที่ลุ่มด้านล่าง และให้ทุกคนงดการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลงทั้งหมด นอกจากจะส่งเสริมอาชีพให้กับคนบนดอยแล้ว กรมอุทยานแห่งชาติยังมีรายได้จากการเปิดภูเขาหัวโล้น ที่เปลี่ยนมาเป็นป่าต้นน้ำ และพื้นที่ปลูกผลไม้และพืชผักปลอดสารพิษ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเปิดให้คนไทยมาพักค้างแรมได้ และเป็นสถานที่เรียนรู้ของเด็กนักศึกษาได้ ส่วนเรื่องไฟป่าที่เป็นปัญหาทุกปี ล้วนเกิดมาจากฝีมือของคนมากกว่าที่จะเกิดจากภัยธรรมชาติ เพราะต้องการบุกรุกพื้นที่อุทยานไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นทุกปีของกลุ่มนายทุนใหญ่ แต่ถ้าหากเราสามารถทำให้คนบนดอยมีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคงได้แล้ว ปัญหาไฟป่าจะไม่เกิดขึ้นเลย และยังช่วยป้องกันน้ำท่วมใหญ่ได้อีกด้วย เสียดายวันนั้นไม่ได้คุยอะไรเป็นกิจจลักษณะ และมีหลายคนที่ติดตามผมไปด้วย ก็ชอบคุยกันนอกเรื่อง ไม่เข้าประเด็นที่ผมต้องการจะคุยกับท่านผอ.โครงการ กับรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติในตอนนั้น ที่พูดมาทั้งหมด ยังมีโอกาสที่รัฐบาล และท่านผอ.โครงการหลวง จะให้คนที่มีความรู้ความสามารถ ได้เปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงความสามารถ ที่จะมารับใช้ประเทศชาติและประชาชนอีกครั้ง ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องมีแนวคิดแบบใหม่ และคิดต่างจากแนวคิดเดิมๆ และไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ ที่มนุษย์จะทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจจะทำจริงๆ ที่อยากจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติจริงๆ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปหมด บทความจากอาจารย์เดชา นฤนาถ และสำหรับเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้กันเข้ามาได้นะคะ แอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยละค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ